ขออภัยเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะงานเสร็จสิ้นเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนในวันพรุ่งนี้นะวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองวันเพ็ญนะวันลอยกระทง วัดอรุณราชวรารามเปิดให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนนะได้ลอยกระทงจนถึงคืนวัน ที่ ยี่สิบแปดนะคือวันที่ ยี่สิบแปด เวลาตีหนึ่งนะญาติโยม นะก็เรียนเชิญนะสายศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน นะทั้งที่อยู่บริเวณหน้า องค์พระพุทธปางก็ดีนะที่อยู่บริเวณหน้าลานพญายักษ์ก็ดีก็ยินดีต้อนรับสายศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะจูงมือลูกฉุดมือหลานประสานมือแฟนควงแขนกันมานะมาร่วมกัน ลอยประทีปนะก่อนที่จะลอย กระทงในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็มาลอยประทีปกันก่อนนะมาลอยประทีปใครมากับแฟนก็ลอยกับแฟนลอยกันเป็นคู่นะถ้าใครมาคนเดียวก็ลอยคนเดียวอ่า นะเอามากับเพื่อนก็ได้ครับมากับเพื่อนนะตามกำลังศรัทธาหรือดวงละยี่สิบบาทตามที่วัดได้กำหนดไว้นะเรียนเชิญนะจูงมือลูกฉุดมือหลานประสานมือแฟนควงแขนกันมาร่วมลอยกระทงนะ ท่านใดที่มาจากทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังก็เรียนเชิญทุกคนทุกท่านนะมาร่วมกัน นะมาร่วมกันทำบุญอนุโมทนาบุญสาธุครับเดี๋ยวเอาหนังสือพระไตรปิฎกยกไปถวายท่านอาจารย์นะแล้วก็รอรับพรรับน้ำพุทธมนต์อาเรียนเชิญนะนะอาโยมมานิมนต์นี่อาเรียนเชิญเรียนเชิญโยมนะมาร่วมกันทำบุญช่วงนี้ลมกำลังดี Welcome welcome นะเรียนเชิญนะญาติโยมสายศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะท่านใดที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะก็ขอยินดีต้อนรับสายศรัทธาสาธุชน